สวัสดีครับเดี๋ยวผมนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของผมนะครับ ก็มีคนถามมากมายสเปคคอมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะมาแจกรีเชดตัวนี้ด้วยนะครับ รีเชดก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็ขอปิดก่อนเนาะ ผมขอใช้รีเชดปกติของผมก่อน นี่ครับ อันนี้คือรีเชดปกติผมที่ผมใช้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่านะครับของผม ความละเอียดนะครับของผมตั้งไว้ที่ 2400 นะครับ คูณ 1350 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยหยักนะครับ ผมเปิด on ไว้เพื่อไม่ให้มีรอยหยัก แล้วก็ VSync เปิด on เงานะครับ เปิด on แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เงารถอะไอพวกเงาอะไรเงี้ยครับ สะท้อนรถอะ very high นะครับ นอกนั้นก็ normal หมดเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์รีเชดก็ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ บ๊ายบายครับ